ารย์ดูจะเครียดเหลือเกินแต่จริงๆไม่มีใครรู้หรอกว่าข้างในผมละลิกละลีขนาดไหนหรือว่าอารมณ์ขันหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเปลือกที่มองเห็นเนี่ยอย่าไปตัดสินคนจากเปลือกผมพยายามจะย้ำเรื่องนี้มากๆนะครับ เพราะว่าเคยมี ธนาคารแห่งหนึ่งเชิญไปบรรยายแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าฝ่ายขายยืนต้อนรับลูกค้าอยู่ มีตาแปะคนหนึ่งใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อคอกลมเดินอ้วนมาเลยไม่มีใครสนใจเลยมีชายหนุ่มถือกระเป๋าเจมส์บอนด์ใส่สูทมาคนวิ่งไปทักทายใหญ่เลย ปรากฏว่าอาแปะหันมาบอกหรือไม่ต้องไปสนใจอีมากหรอกอีเป็นลูกน้องอัววานี่ถือกระเป๋ามาเองอะหรือมาสนใจอัวดีกว่าเพราะอัวคือเจ้าของเงินหลังจากนั้นคนก็เฮลาโลมาที่ตาแปะคนนี้หมดเลยแต่ไอ้ความรู้สึกมันเสียไปแล้วถ้าเผื่อไปประเมินคนแล้วก็ในที่สุดมารู้ภายหลังว่าจริงๆแล้วเขา ไม่ใช่คนที่เราจะละเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากมีไมตรีจิตแล้วก็ต้องสรรเสริญความสำเร็จของผู้อื่น รู้จักหัดสรรเสริญคนอื่นบ้าง ไม่ใช่นั่งชมแต่ตัวเองแต่ไม่เคยสรรเสริญใครเลย การสรรเสริญผู้ที่เด็กกว่าก็เป็นการให้ขวัญให้กำลังใจการสรรเสริญผู้ที่เท่ากันก็เป็นการสร้างมิตรไมตรีการสรรเสริญผู้ที่อาวุโสกว่าก็เป็นการให้เกียรติเป็นการยกย่องนะครับ ผมเคยยกตัวอย่างเสมอเดินเข้าไปในห้องทำงานใครส่วนมากมักจะเห็นเขาวาง ประกาศนียบัตรวางโล่วางถ้วย บางห้องก็อาจจะมีการวางพระพุทธรูปไว้นะครับ เพราะนั้นถ้าเราเข้าไปเขาบูชาพระพุทธรูปเราก็ร่วมบูชากับเขาหน่อย นะครับมีตัวอย่างเล่าสนุกสนุกให้ฟังนิดนึงก็คือมีคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องและเห็นพระอยู่9องค์10องค์วันหนึ่งไปเห็นองค์ที่11เข้าก็ไปถามผอ.เจ้าของห้องว่าพี่วันก่อนมาผมเห็นแค่10องค์วันนี้ทำไมมีองค์ที่11ผอ.ชักใจไม่ค่อยดีแหมมันมาแสดงมันสำรวจทุกอย่างเลย แล้วในที่สุดผอ.ก็บอกว่าเนี่ยองค์นี้พอดีไปต่างจังหวัดมา ก็เลยไปเช่ามาใหม่ไอ้เจ้าหมอนี่เขาบอกเช่าเหรอฐานะอย่างผอ.ทำไมต้องเช่าทำไมไม่ซื้อมาเลย คือไม่มีความรู้ว่าพระนี่เขาเรียกเช่ากันอยู่อย่างนี้นะฮะก็กลายเป็นแหมจะเรียกว่าอะไรดีล่ะไม่น่าพลาดในเรื่องเหล่านี้นะครับหรือบางทีเขาตั้งถ้วยไว้เดินเข้าไปถึงถ้วยอะไรเนี่ยพี่ถ้วยอะไรเหรอ ไปถามไอ้พี่ก็เงยหน้าขึ้นมาผอ.บอกว่าไปตีกอล์ฟมาได้ถ้วย hole in one hole in one นี่พี่ hole in one อีกแล้วล่ะครับเนี่ยนี่เป็นใบที่เท่าไหร่ละไอ้ผอ.เงยหน้าบอกว่าใบแรกใบแรกไม่เคยได้มาก่อนเนี่ยเพิ่งได้ใบแรกแม้ ความรู้หรือสิ่งที่เราพูดไปจะผิดพลาดแต่เขาโกรธเราไหมครับเขาไม่โกรธเราหรอกเพราะอะไรครับเพราะเรามองเขาดีกว่าที่เขาเป็น ในขณะที่อีกคนเดินเข้าไปเจอถ้วยไปทักอะไรถ้วยอะไรทักเหมือนเจอลูกอุกาบาตในห้องเขา พอเขาบอกไปตีกอล์ฟมาได้ถ้วย hole in one hole in one อย่างพี่เนี่ยนะ hole in one ดูสิ คิดว่ามันจะมีเสน่ห์ไหมครับคนประเภทนี้ลมออกจากปากเหมือนกันต่อให้มันชื่อเจริญยังเจริญยากเลยผมว่านะครับเพราะฉะนั้นเลยจะบอกให้ฟังว่าคนมีเสน่ห์เนี่ยมันต้องรู้จักกาลเทศะแล้วต้องรู้จักพูดหรือบางห้องเขาจะมีภาพ ภรรยาเขาไว้ในห้องนะครับภาพครอบครัวถ้าภรรยาเขาสวยในกรอบรูปก็ชมเขาไปเลยนี่ภรรยาพี่เหรอครับเนี่ยสวยจังเลยภรรยาท่านผอ.เหรอครับ สวยจังเลยนะสาวๆคงจะต้องสวยน่าดูท่านผอ.นี่ตาถึงจริงๆ เจ้าของห้องจะปลื้มไหมครับแน่นอนเขาย่อมปลื้มแต่ปรากฏว่าไงบางคนและผมก็ขอเรียนเลยนะฮะเข้าไปก็ไม่ต้องทักรูปภรรยาทุกห้องนะฮะหลังจากฟังผมบรรยายแล้วเนี่ยถ้าไปเจอภรรยาบังคับให้เอารูปมาตั้งถ้าจะล้นออกมาจากกรอบรูปก็ผ่านเรื่องอัปมงคลนี้ไปได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปถามเขาพี่ได้จากไหนมาเนี่ยฮะกินข้าวแล้วว่ายมาเกยตื้นหลังบ้านไงมาใส่กรอบไปเนี่ยคือไม่ต้องไปทักทายเขาขนาดนั้นแสดงความชื่นชมในสิ่งที่ควรจะชื่นชมนะครับแล้วก็ อะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะครับเพราะฉะนั้นในห้องทำงานก็จะมีเรื่องเกียรติประวัติเรื่องโล่เรื่องถ้วยเรื่องสิ่งดีงามทั้งหลายแหละเราก็ลองเอามา ดูซิว่าเราควรจะหยิบยกเรื่องอะไรมาทำให้เจ้าของห้องเขารู้สึกพอใจชื่นชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูนะครับว่าเขากำลังงานยุ่งเปล่าถ้าเขางานยุ่งเขาจะรีบทำอะไรต่ออะไรไปนั่งชื่นชมตามทฤษฎีนี้อาจจะไม่เจริญเท่าที่ควรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูตามจังหวะจะโคนด้วยนะครับประเด็นต่อมาก็คือพยายามแสวงหาความสนใจร่วมกับผู้อื่นเสมอ เราคุยกับใครเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อเขาสนใจฟุตบอลเราคุยเรื่องฟุตบอลเราไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลเราก็ไปหาข้อมูลเราก็ไปดูข่าวคราวเราก็ไปติดตามสถานการณ์มานะครับเขาจะคุยเรื่องดนตรีแล้วก็มีความรู้เรื่องดนตรีมันก็มีเรื่องคุยกันได้พอมีเรื่องคุยกันได้ปุ๊บจะติดต่อจะประสานงานจะทำงานร่วมกัน มันก็กลายเป็นมิตรเป็นเพื่อนเหมือนคนไปทานข้าวด้วยกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือมักจะมีรสนิยมชอบอะไรคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสวงหาจุดสนใจร่วมกัน ในทางทฤษฎีของการเรียนเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ไม่ว่าในประเทศหรือระหว่างประเทศก็ตามเขาจะต้องมีการเรียนหลักสูตรการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับรู้เขารู้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยเห็นแล้วก็เคยทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะทำงานเนี่ยท่านมักจะศึกษาประวัติข้อมูลนะครับไม่ใช่ไปทักเขาสวัสดีเป็นไงภรรยาคุณสบายดีเหรอ คนถูกทักชะงงก็ภรรยาผมเพิ่งเผาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณยังไปงานศพภรรยาผมเลยอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยนะครับพยายามที่จะต้องมีข้อมูลแล้วก็มีการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆด้วย ประการต่อมาก็คือศึกษาสนใจผู้อื่นเพื่อสามารถเข้าใจและติดต่อกับบุคคลในเรื่องที่เขาสนใจได้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่คล้ายๆกับที่กล่าวมาแล้วนะครับ ข้อต่อไปก็คือ จดจำลักษณะเด่นชื่อคนอันนี้เป็นปัญหาสำหรับคนที่อายุมากๆหรือบางทีอายุยังไม่ทันมากเลยจำคนไม่ค่อยได้ผมสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยมักจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าถ้าไปเจอกันข้างนอกทักทายกันหน่อยนะจะรู้สึกว่ายินดีแล้วก็ให้เกียรติกันแต่เวลาทักทายช่วยบอกด้วยชื่ออะไรเรียนด้วยกันที่ไหนจะได้คุยต่อได้เพราะเป็นวิทยากรไม่รู้ตั้งกี่แห่งสอนหนังสือไม่รู้กี่มหาลัยจำไม่ได้หมดหรอกก็ต้องขอความเห็นใจด้วยวันหนึ่งก็ไปเดินที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะก็มีลูกศิษย์วิ่งเข้ามาทักสองคนผู้ชายเขาทักว่าสวัสดีครับอาจารย์จำได้ไหมผมสองคนใครเอ่ยแหมผมยังแค้นจนถึงทุกวันนี้จะไปรู้ได้ไงเป็นใครนะฮะแล้วพอเราก็พูดตามสไตล์โอ้โทษทีจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้จริงอ่ะจำมันยังมาถามเราอีกจริงอ่ะจริงอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือบางทีไปสอนพวกพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้า BTS เนี่ยแทนที่จะมาบอกเราว่า เคยเรียนด้วยกันกับเราที่นั่นที่นี่จะได้คุยได้ไม่อ่ะมายืนแล้วก็อมยิ้มด้วยนะทำเป็นเลสไนให้เราคิดไปต่างๆนานาว่าเป็นใครอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นก็ถ้าอยากเป็นคนมีเสน่ห์ก็หัดถ้าเราจำคนได้มันจะเป็นเสน่ห์นะครับเคยดูโฆษณาสินค้าตัวหนึ่งไหมครับที่ลงจากรถเจ้านายสวัสดีคันชิดสวัสดีคนนู้นคนนี้เห็นไหมฮะถ้าทำได้ขนาดนั้นลูกน้องจะเกรงใจแล้วไม่กล้าทำในสิ่งที่ ไม่ค่อยดีค่อยงามเพราะว่ารู้ว่าเจ้านายเป็นคนจำแม่นนะครับ และวิธีจะจำชื่อคนมันก็เป็นเสน่ห์นะครับ มันมีคำสอนอยู่ว่าถ้าพูดถึงบ่อยๆนึกถึงบ่อยๆเนี่ยจะจำได้นะครับหรือบางทีเอาไปผูกโยงกับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราจำได้เช่นผู้หญิงคนหนึ่งอ้วนชื่อยุพดีเวลาจำเขาบอกให้จำว่ายุบพอดีถ้ายุบแล้วจะพอดีตอนนี้ยังไม่ยุบก็ยังไม่พอดีอะไรเงี้ยก็เป็นวิธีการของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ลองนึกดูก็แล้วกันแต่ก็ไม่ต้องไปเปิดเผยกับเจ้าตัวเขานะว่าวิธีจำเราใช้วิธีแบบนี้เดี๋ยวแทนที่จะมีเสน่ห์กับกลายเป็นร้าวฉานนะครับและประการสุดท้ายก็คือเรื่องบุคลิกภาพปรับบุคลิกภาพให้เหมาะสม ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า บุคลิกภาพของคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ และคนที่มีบุคลิกภาพดีไม่ได้หมายความเป็นเศรษฐีซื้อเสื้อผ้าแพงๆมาใส่ถือกระเป๋าราคาแพงๆขับรถราคาแพงๆใส่นาฬิการาคาแพงๆแล้วมันจะทำให้บุคลิกดีเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจริงคนร่ำรวยจะไม่มีปัญหาเรื่องบุคลิกเลย แต่ที่คนมีปัญหาเรื่องบุคลิกเพราะว่าหนึ่งยังไม่รู้จักตัวตนของตัวเองนะครับเสื้อผ้าจะใส่สีอะไรถึงจะเหมาะแก่เราถ้าเราตัวอ้วนเราตัวผอมเราตัวสูงตัวเตี้ยจะต้องทำอย่างไรนะครับซึ่งเรื่องบุคลิกภาพเป็นเรื่องที่ผมจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับว่าควรจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้างแต่อยากจะบอกท่านผู้ชมเป็นเบื้องต้นก่อนว่าบุคลิกภาพเป็นสิ่งสำคัญมากเวลาไปสมัครงานไปทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่คนเนี่ยเขาจะดูบุคลิกภาพเรากำลังบอกว่าอย่าดูแต่เปลือกนะแต่เปลือกสำคัญไหมเปลือกก็สำคัญบุคลิกภาพภายนอกก็สำคัญ ถ้าเราเป็นคนแต่งตัวแล้วไม่รู้กาลเทศะเราเป็นคนที่ไม่รู้ว่า ควรจะทำอะไรอย่างไรหรือเราเป็นคนสกปรกเราเป็นคนที่ไม่เคยระมัดระวังเรื่อง การวางตัวก็ทำให้เสียนะครับ แน่นอนเปลือกก็คือสิ่งภายนอกแต่ว่าใครล่ะเขาจะเอาคนที่เวลาเราไปซื้อผลไม้เลยต้องเลือกดูถ้าเปลือกมันเน่าๆเราก็ไม่เอาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามปรับปรุงหรือปรุงแต่งเปลือกหรือบุคลิกภาพภายนอกให้ดีและในเวลาเดียวกันก็ควบคู่กันไปกับการปรับบุคลิกภาพภายในด้วยสำหรับเรื่องบุคลิกภาพคงมีโอกาสได้พูดคุยหรือเอามาเล่าหรือถ่ายทอดกับท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ในตอนนี้ก็คงจะต้อง ยุติแค่นี้ก่อนหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์จากการสร้างเสน่ห์ขอให้มีเสน่ห์แล้วก็เสน่ห์ที่ท่านมีนั้นก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในการทำงานและในการอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมนะครับสวัสดีครับ